ก็สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็ มาอยู่กับผมนะครับ ช่องบังรุสวิถีเด็กบ้านๆเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็จะพามาดู ปลากัดนะครับ เหมือนเดิมนะทุกคน ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมก็ มีปลาสวยๆมากมายนะครับที่อยากให้ทุกคนได้ดูกันก็ใครสนใจนะครับเม้นมาได้นะครับผม ก็ราคาเบาๆนะครับแต่คุ้มค่าแน่นอนครับมาดูกันครับผม นี่ก็เป็นคู่แรกนะครับผม สวยครับผม ก็ราคาตัวละ50 บาทนะครับทุกคน ก็คุ้มค่ากับราคาแน่นอนนะครับทุกคน เพราะว่าผมคัดมาหมดทุกตัวนะครับคึกกระโดดครับทุกคน คึกมากครับ ก็สวยครับก็จะเป็นปลากัดป่าเก้มแดงนะครับผม ปลากัดป่าเก้มแดง กระดูงแดงขอหางครึ่งวงเดือนนะครับผม ก็หายากมากเลยครับทุกคน ก็ ผมก็ กว่าจะได้มาแต่ละตัวนะครับผมลำบากนะครับ ก็สวยครับทุกคน ก็มาดูคู่ต่อไปครับ นี่ครับผม ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่มาก นี่ครับ ก็สวยมากครับทุกคน คึกมากเลยครับ เป็นปลากัดยักษ์นะครับผมก็ใครได้ไปก็ฝากดูแลด้วยนะครับผมฝากดูแลด้วยใครได้ไปนะครับปลากัดยักษ์ครับ เป็นปลากัดที่ว่าผมภูมิใจนะครับที่ว่าได้มานะครับผม ก็นี่อีกตัวนะครับปลากัดยักษ์นี่ครับ ก็ราคาตัวละ50 บาทนะครับผมราคาเบาๆ ก็สำหรับคนที่รักในการเลี้ยงปลาจริงๆนะครับผม นี่ครับ สวยมากครับทุกคนตัวใหญ่ปลากัดยักษ์นะครับ สวยครับทุกคน ผมดูคู่ต่อไปครับ นี่ครับทุกคน คึกมากเลยครับทุกคน ก็จะได้มาแต่ละตัวนะครับผม โคตรลำบากเลยครับ สวยมากครับ ก็จะพาไปดูชุดข้างบนนะครับผม ก็สวยเหมือนกันครับ
แม่ขี้
หนูพาตั้งนานแล้วแม่ไม่ได้ยิน บอกแม่ตั้งนานแล้วแม่ไม่ได้ยิน
แม่เก็บขี้อยู่
ตอนนั้นหนูบอกแม่
แล้วลูกจะกินข้าวเหรออ๋อโอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงลูกเข้าไปรอในห้องก่อน
ก็สวยนะครับผมสวยมาก
รอในห้องก่อนเดี๋ยวแม่ออกมา
สวยมากครับ
กินข้าวทอดเหรอ
ก็ดูชั้นบนนะครับผม ก็จะเป็นราคาตัวละ50 บาททุกตัวนะครับผม นี่ครับ สวยครับผม คึกมากเลยนะครับทุกคนแต่ละตัวนะครับ ใครสนใจจะรับไปเลี้ยงนะครับผม ก็ได้นะครับ สวยครับผม
นั่นก็ได้
คู่ต่อไปครับ
แทนกระดาษ
นี่ครับผม สวยมากเลยนะครับ ก็ราคาตัวละ50 บาทนะครับผมคุ้มค่าแน่นอนนะครับ คุ้มค่าแน่นอน นี่ครับ สวยครับผมสวยมาก คึกมากเลยนะครับทุกคน ก็ ราคาตัวละ50 บาทนะครับค่าจัดส่ง50 บาทนะครับถ้า3ตัวขึ้นไปก็จะบวกเพิ่มตัวละ5 บาทนะครับทุกคน ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเป็นทุนนะครับผมมันก็ต้องมีทุน ก็ไม่ได้จะเอากำไรอะไรนะครับผม นี่ครับสวยครับผม นี่ครับ นี่ครับทุกคน สวยมากครับแต่ละตัวครับผม สีเขียวบางตัวสีเขียวบางตัวก็สีแดงนะครับทุกคน จะให้ดูคู่ต่อไปนะครับ นี่ครับ ก็สวยครับทุกคน ก็อยากให้ทุกคนได้ของดีๆกันนะครับผม ก็ได้ไม่ดีจริงก็ไม่เอามาขายนะครับผม ก็ส่วนมากก็จะเป็นลูกเชื้อนะครับผมแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเชื้อเท่าไหร่นะครับผมส่วนมากก็จะเป็นลูกเชื้อ ลูกสมนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน เชื้อจะประมาณไหนนะครับผม เพราะว่าผมก็ นิยมปลากัดป่าแท้นะครับผมแต่ว่าบางบ่อมันเขาก็บอกมาว่าคนแถวนั้นบอกมาว่ามันเป็นเชื้อลูกสมนะครับผม แต่ผมก็เชื่อนะครับเพราะว่า บางตัวมันก็สีหลุดออกมานะครับบางตัวก็สีน้ำเงินไปเลยบางตัวก็สีเทาบางตัวก็สีแดงไปเลยนะครับผมที่ผมเคยได้นะครับ ก็สวยครับ ก็นี่ก็จะเป็นราคา40 บาทนะครับผม นี่ครับก็เป็นปลาที่ว่าผสมมาเองนะครับผม ก็สวยครับ นี่ครับ โคกเดียวกันหมดเลยนะครับผม สวยครับผม คึกแล้วนะครับ ก็ผสมมานานแล้วนะ ก็ใครสนใจรับไปเลี้ยงนะครับผม3ตัว100 บาทนะครับผม3ตัว100 บาทใครสนใจ นะครับบางตัวมันก็เปิดนะครับบางตัวมันก็ไม่เปิดเพราะว่ายังเป็นลูกปลาอยู่นะครับปลาวัยกลางๆนะครับผม ก็บางตัวมันก็พองบางตัวก็ไม่พอง นี่ครับ สวยนะครับผมบอกเลยว่าสวย จะออกทองทองเขียวๆนะครับชุดนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ปลากัดป่าดงแดงนะครับผม
พอข้าวให้น้องยัง
ยัง ก็จะประมาณนี้ครับ
โทษมาแล้วข้าวให้น้องยังนี่เดี๋ยวน้องอยู่ข้าว
ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเดียวกันนะครับผมก็จะพามาดูนะครับปลากัด ชุดนี้นะครับผม
นี่เป็นขี้
เดี๋ยวจะให้ดูชุดพ่อพันธุ์นะครับผมทำพ่อพันธุ์ได้นะครับชุดตัวละ50 บาทนะครับผมถ้าใครเพาะได้นะครับแต่บอกเลยนะครับว่าเพาะได้ยากมากปลากัดป่านะครับผม กว่าจะ เพาะได้กว่าจะเป็นไข่นะครับยากกว่าปลากัด สวยงามอีกนะครับทุกคน ก็จะให้ดูคู่แรกนะครับผม
หมารู้ไหมยายเอ้ย
นี่ครับ สวยมากครับทุกคน
ลงไปได้เอ๋มั้ง เอ๋ลูกพ่อ
แต่ละตัวนะครับสวยมาก
เขามานั่งคุยกับพ่อเขามากินข้าวบ้านพ่อเขามาคุยเที่ยวบ้านพ่อ
ตัวใหญ่นะครับผม ตัวใหญ่มาก
กินแล้วพ่อไม่ทันแล้ว ฮัลโหล
นี่นะครับ สวยทุกตัวนะครับผมพ่อพันธุ์นะครับ ทำพ่อพันธุ์ได้แน่นอนครับตัวละ50 บาทนะครับผม ก็ที่ผมใส่รูนี่ ไว้ก็เพราะว่ามันเป็นปลากัดยักษ์นะครับทุกคนมันตัวใหญ่ ผมก็เลยใส่รูไว้ที่มันกว้างๆนะครับทุกคน นี่นะครับพองทุกตัวนะครับผมก็ไม่มีตำหนินะครับผม บางตัวมันก็จะมีนะครับที่ว่าตะเกียบมันไม่เท่ากันก็อย่าไปคิดเป็นตำหนินะครับทุกคนเพราะว่าปลามันเป็นปลาธรรมชาติบางตัวมันก็ตะเกียบมันไม่เท่ากันนะครับเหมือนนิ้วคนนะครับนิ้วคนแต่ละนิ้วมันก็ไม่เท่ากันเลยนะครับทุกคน ก็จะให้เท่ากันทุกตัวมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็มาดูคู่ต่อไปครับผม นี่ครับ
500แล้ว ใครจะพาชอบไป
สวยมากนะครับทุกคน ตัวใหญ่ทั้งนั้นนะครับ
เหลือแต่ตังค์นี้เหลือกำมือดูนะแกนะ
สวยครับผมสีเขียวครับ
มารู้ มาแล้วหนูเขาก็ไม่รู้เขาก็ออกมา
นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ก็คู่สุดท้ายนะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะออกลูกสมนะครับที่ผมบอกว่าสีหลุดนะครับตัวสีฟ้านะครับผม
แม่ก็ถามอะไรว่าคือยายเดินมาไม่ร้อน
นี่นะครับ
ถามว่าคือเดินมาไม่ร้อนเลย
ตัวนี้นะครับสีฟ้าตัว
บอกว่าไม่
ฝ่ามือนะครับผมนี่
ก็เลยว่าอ๋อ
นี่นะครับฝ่ามือนะครับผม สวยนะครับผม
ก็ได้ด่าหัวเอาบันนี้
นี่ครับสีฟ้า สีหลุดนะครับผมก็เชื้อลูกสมมันเยอะนะครับ ก็ ตัวละ50 บาทนะครับผม3ตัว150นะครับผม ก็ซื้อเกิน3ตัวมากกว่า3ตัวนะครับก็บวกเพิ่มตัวละ5 บาทนะครับผมค่าจะส่ง ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อ มีเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็ใครที่สนใจนะครับเม้นมาได้หรือว่า แอดไลน์มาหรือว่าโทรมาในเบอร์ที่ว่าผมทิ้งไว้ให้ก็ได้นะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บันนี้เมาแล้วคิดถึงผัวอีก